สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องจากช่องเกษตรสุดใจพี่น้อง อำมื้อนี้ก็จะมาอัปเดตนี่ละสวนหอม ที่เกษตรสุดใจได้ปลูกไว้ตอนนี้ก็ได้เวลาจะกู้แล้วพี่น้อง เกษตรสุดใจก็ได้กู้ไปแล้วละสามนานพี่น้อง สามนาน ก็ กู้ออกแล้วก็ได้เอาบักพริก มาลงทดแทนไว้อีกคือเก่าพี่น้อง นี่แหละเกษตรผสมผสาน เอาอันนึงออกก็ต้องเอาอันนึงมาทดแทนไว้พี่น้องการ ปลูก การทำเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างแหละ เฮ็ดเกษตรผสมผสานมันก็ต้องไป แบบนี้แหละพี่น้อง เอาอันนึงออกเอาอันนึงมาใส่ จังซี่แหละพี่น้องเพื่อว่า ก็ได้ผลผลิตเพื่อผลผลิตข้างหน้าละพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นการอยู่การกินการเก็บขาย นี่แหละพี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะการเกษตรเฮา เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดบ่เซา มันถึงได้เองพี่น้องบ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังล่ะ การเฮ็ดเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นการปลูกพืช บ่ว่าจะเป็นบักพริกบักเขือบักแข้ง ทุกแนวพี่น้อง ที่เฮาคิดอยากปลูก บ่ว่าจะเป็นบักหุ่งมะละกอ ส่วนมะละกอโซนนี้ก็เกษตรสุดใจก็เอามาปลูกไว้ก็ช่วงฝน กำลังเร่งๆล่ะพี่น้อง มันก็บ่เจริญเติบโต ดีปานใดพี่น้องสำหรับหมู่ต้นใหญ่นั่นก็หน่วยก็ได้เก็บขายไปแล้วหลายรุ่นแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะออกดอก กำลังจะออกดอกใหม่พี่น้อง สำหรับพืชทางล่างกะเกษตรสุดใจกะได้เอาลงไว้กะมีบักพริกบักเขือ ก็มีผักขาผักชะอมล่ะพี่น้อง ที่ปลูกไว้ตาม ข้างโพนหรือว่าข้างคันคูก็มีข่า นี่แหละปลูกผสมผสานกันไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเพื่อว่า เฮาเก็บอันนึงหมดอันนึงก็ขึ้นมาอีกทดแทน ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรเฮา เฮ็ดเกษตรจั่งใด มันจั่งสิได้ผลผลิตหลาย พี่น้อง มันก็แล้วแต่ละบุคคลจะเฮ็ด นั่นล่ะพี่น้องว่าเฮาจะเอาพืชผัก แนวใดที่มาลง เพื่อได้ผลผลิตต่อไปในข้างหน้า จั่งเกษตรสุดใจนี่ก็ ปลูกไว้หลายอันหลายแนวพี่น้อง ก็มีผสมผสานกันไปก็ เช่นผัก ผักขานี่ก็เป็นผักที่ อายุยาวแน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าผักขานี่เฮาปลูกไว้ ก่อนผักขาจะใหญ่ เฮาก็จะได้บักเขือบักพริก บักฮุ่งไปจั่งซี้แหละพี่น้องสำหรับ ผักขานี่ผักขานี่คือ เป็นพืชหลักเลยล่ะพี่น้องเป็นพืชหลักที่จะเก็บ ได้ตลอดปีเลย สำหรับผักขา ตอนนี้ก็เกษตรสุดใจก็ปลูกไว้กำลังจะแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วล่ะพี่น้องกำลังจะแตกยอดขึ้นดีแล้ว กำลังแตกยอดขึ้นดีสำหรับบักฮุ่งหรือว่ามะละกอกำลังจะออกดอกพี่น้อง กำลังจะออกดอกแล้ว กำลังจะได้ผลผลิต สำหรับบักพริกนี่ก็ กำลังจะเริ่มเติบโตดีแหละพี่น้อง สำหรับบักเขือก็ กะกำลังจะออกดอกคือกันพี่น้องกำลังจะออกดอก ดอกก็กำลังดกเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เกษตรสุดใจก็ได้เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ แล้วแล้วก็ปล่อยน้ำ มาให้ก็รู้สึกว่ามันก็กำลังจะ ออกหน่วยออกดอกแล้วพี่น้อง สำหรับมะละกอนี่ก็กำลังจะออกดอก กำลังจะออกดอกออกหน่วยแหละพี่น้อง เพราะว่ามันหลังมาโดนพี่น้องหลังมาตั้งแต่ ปลูก ตั้งแต่พุ่นแล้วตั้งแต่น้ำบ่ทันได้ขาดหน้าเขาบ่ทันได้ขอกพุ่นแล้วพี่น้อง บัดนี้มันเกิด อื่น ดินอื่นดินหยังมันก็บ่งามพี่น้องบัดนี้ก็น้ำขาดน้ำหยังได้เกษตรสุดใจก็ได้มาปรับปรุงเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ หดน้ำ ตอนนี้กำลังจะออกดอกกันละพี่น้องกำลังจะออกดอกแล้วสำหรับมะละกอหรือว่าบักฮุ่ง บักพริกเข้ากะกำลังจะ งามแล้วพี่น้องกำลังเจริญเติบโต เอาก็รอไปอีกจักหน่อย อีกบ่โดนก็จะได้ผลผลิตแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนทางล่าง ก็หกจื้อคือคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้แล้วเกษตรสุดใจก็ถากหญ้ายังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ก็คือว่านั่นล่ะภารกิจก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง สำหรับหอมมื้อนี้ก็จะมากู้สองนานนี่แหละพี่น้อง ก็จะมากู้สองนานก็เอาสองนานนี่ออก แล้วก็จะมากลนแปลงอีก กลนแปลงอีกแล้วก็เอา บักพริกมาลงอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอาบักพริกมาลงทดแทนไว้ สำหรับหอมสองนานนี่จะเอาออกมื้อนี้ แต่สำหรับนี่ก็จะเป็นมือต่อไปพุ่นล่ะพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่งว่ามันลงหัวดีหรือบ่ดีมันลงหัวไป กันลงหัวแล้วเราก็ต้อง ต้องได้กู้แล้วก็จะเอาออก แล้วก็ มากลนแปลงละหาพืชตัวใหม่มาลงแทนพี่น้องนี่แหละ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ออกอันนึงละใส่อันนึงออกอันนึงก็เอาอันนึง เฮาก็บ่ต้องปล่อยให้โพนมันว่างเปล่าไว้พี่น้อง ก็คือเฮาต้องปลูกไว้เพื่อหวังผลผลิตข้างหน้าล่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาพืชโตที่มันระยะยาวแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็คือเฮาเอาบักพริกมาลงนี่เฮาเฮาก็ได้เก็บ จนว่าพุ่นล่ะพี่น้อง จนว่าเฮาลงดำนาแล้ว คันมันบ่น้ำมามาท่วม เฮาก็เก็บต่อไปอีกล่ะพี่น้อง จนว่าฮอดพุ่นล่ะ ฮอดปีหน้าพุ่นล่ะฮอดเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะพี่น้อง เฮาก็จังจะได้มาม้างมาพังออกแล้วก็เฮาก็ทำความสะอาดเอาหญ้าเอาหยังออกก็ก็จังลงมือปลูกใหม่อีกก็คือเก่าล่ะพี่น้องเกษตรหมุนเวียนก็เกษตรสุดใจก็เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะพี่น้องก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆออกจากหอมเฮาก็เอาบักพริกมาใส่บักพริกออกแล้วฮอดปีหน้าก็เอาหอมมาลงอีกจั่งซี้ล่ะพี่น้องทดแทนกันไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะนี่ล่ะการเฮ็ดเกษตรผสมผสานของเกษตรสุดใจเอาคันผู้ใดคิดว่าอยากเอาไปเป็นตัวอย่างอยากไปลองเฮ็ดคือเกษตรสุดใจนี่ก็ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งบ่เสียหายอีหยังดอกคือว่าการทดลองก็คือการเรียนรู้ไปนี่ล่ะพี่น้องเฮาพยายามอยู่ไสก็ความสำเร็จอยู่หันแท้แน่นอนล่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็นี่แหละก็มาถ่ายภาพบรรยากาศแปลงผักแปลงหอมสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งสวยๆงามๆคือเก่ามาเว้าเรื่องสาระการปลูกพืชผสมผสานให้พี่ให้น้องเอาคันว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เกษตรสุดใจพ่อได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปโดนๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ฝากไว้พี่น้องไว้ส่ำนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ